นี่กระจกรถขึ้นมืดคักเหรอวะ
สวัสดีครับพี่น้อง ฮะ
กระจกรถขึ้นมืดแท้ๆฟิล์มกระจก
ฟิล์มบ่แม่นกระจก แต่ข้างในแนมจากข้างในแจ้งเดะ นี่เบิ่ง
คือหัวไป
นอน
แล้วในรถเนี่ย
เออ
อุ้ยเราคือหันใจออกกูหันใจออก
เอาเฮ้ยกระจกลงหน่อยหนึ่ง พาเราไปหาสลวนหลังเวทีก่อน
เอานี่แม่ไปสล้วนพี่แม่
สลวนอิหยัง
จะไปอาบน้ำไหนจะได้เอาอันนั้น
ไม่จะเอาเงินไปให้เขา
ให้ไผ่
ให้ค่ายกลังเขา จ้างเขายกลัง เพราะคุมื้อนี้ยกบ่ได้แล้ว ปวดหลัง
มันเป็นหยัง
ปวดหลัง
ไปกัน
โอ้ย
ไปให้
คือพวงมาลัยใหญ่แท้น้อ
ไป เอาให้ผู้ใด เอาให้ไผ
ให้อีแพน
ไปใส่
ไปไสล่ะมันไปไสล่ะ
คนแล้ว
แพน แพน
เออมันจะได้ มันได้เพิ่มยังไงมันนี้หนังเลย
อย่าลืมเหล็กนำเด้อนั่นเด้อ
ไอ้บอกให้เราบอก
ให้แล้ว
มันเต็มแล้ว มันไม่มีที่วาง ถ้าไปอัน
โอ้ยอยากกินโอวัลตินเด้เนาะเช้าๆเนาะ
ยังไปห้องน้ำเนี่ย
เก็บของแล้วบ่ล่ะบ่ มื้อนี้เพิ่นคือไปเก็บของไวไววะ คุเทื่อบ่แล้วง่ายเดะ มื้อนี้แล้วก่อนเราอีก
บ๊ายบายวู้บ่ได้หยอกมานานเลยหลายมื้อละ
อย่าหยอกพอ
ได้หยอกเลยเกิดถอดปีกอ้ายเลยเนี่ยมาเห็น แล้วเห็นหน้าเธอเลยก็เลยบ่ฮู้ว่าเธอเฮ็ดหยัง
อะไรนะครับ มาหน้าเป็นใจหยอกปะนะตี
เอาไปขึ้นเอาผาด
มันแต่หยอกแล้ว
ใดมันเป็นแบบนั่งอ่ะอุ้ย บ่เคยนั่งแบบนี้จักตัว จักบาทจักลาน
บ่เคยเห็นอีหยัง
สิบ่ 350พุ่นติ
โอ้ยนั่น นั่นขึ้นรถแล้ว
เออมันน่ะเธอเป็นตาออกอยู่ดอกเธอส่งได้อยู่ส่งคืออยู่
เออ โอ้ยอยากได้เลยนั่นเบียร์
ฮะ
อยากได้แล้วเด้นั่น
เดี๋ยวบอกไหนอยากใจ
อีหลีเดมันน่ะเป็นตาออกทรงนี้อยู่แต่ว่าไอ้ฮอดดีเป็นตาขับรถกระบะคือเก่าหลาย
โอ้ย
อ้ายต้องสิเมื่อเปลี่ยนเอากระบะใหม่เลย
นั่นแล้ว
อุ้ยไปเปรี้ยวเอายังไงล่ะคือแล้ว
รถ ไอ้นอนรถดีสุดแล้ว
เอาอันอ้ายสิไปเอารถ
ไอ้รถนอนรถนอนเออรถนอนไอ้หมอก็ไอ้สุดแล้วแต่ว่ากัน
เออนั่นเอา ล่าสุดจัดเบาะเองแล้ว
บ่เอกว่า
จัดเบาะเองแล้วอยากได้
ฝ่าหนีนะ
บุญดาก
ฝ่าหนี
ครั้งแรกที่นั่งอันรถแบบนี้นะ
โอ้ รถเอาผาด
อาพาธนี่นะ
พี่น้องเฮา อัน น้องมานะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปน้ำอ้ายสิมื้อนี้ บ่ไปรถเจ้าของพะนะจัดแจงเอาเองอย่าง
เอาล่ะ
โอ้ย
ดีพะนะ
ไอ้ก็นอนตรงนี้มันบ่นี่เลยมันบ่เห็นมานอน ระบบเขาก็เป็นระบบที่มือของเฮาดี
เอาคือว่า
เออเฮาระบบหยังสุก
ระบบมือสูบเอา
มือสุกโอ้ยมือสุก
<laughs>
สูบกับบ่ไปของเฮา
เออ
แม่นม่วนกับว่าได้ตัวนี้ว่ามือสุกคักเลยต่อ
ระบบสุก
ห่วงของเนาะ
อันนี้มันปรับขึ้นอันนี้มันปรับขึ้น มันปรับขึ้นได้
แฮะอยากได้แล้วเด้บัดนี้เอ้า
ได้เด้มันเฮาก็ต้อง
ก็ได้ นะ
อันนี้มันปรับขา
เอ็นดูเอ็นดู thank you ขอบคุณคุณพี่อะไรนะ
มันก็จะออกมานี่
นี่แล้วก็นอนได้เลย
งั้นแล้วเอาอันนี้ลง
ขึ้นไปลอยล้านพันล้าน
แล้วก็ยับเลื่อนข้างหน้าไป
<coughs> เออแล้วก็เหยียดนอนได้เอ้า
อย่านอนเลื่อนข้างหน้าไปสุดๆเลยให้สุดมันก็จะมาเชื่อมกันกับตัวนี้ พอดี เชื่อมกัน
สบาย
เอ็นนอน
สำนีแล้วเขาเอาฟรีที่นั่งสองที่นั่งเนาะ
มันเป็นหกที่นั่งเจ็ดที่นั่ง
กูได้อยากได้รถ
มาหน้าเลย
นั่นนะ
เบิ่งราศีจับคือตัว
มานะ
บอตอนขาวๆได้อยู่
เอา
เอา
ขาวมากเลย
มา มาน่ะ
บ่ต่อไปหอดงานลงรถก็ต้องเป็นแบบนี้เลย
เออ
ที่ให้พูดผลิตหน้าแบบมันบ่ได้ดีเพราะเฮามีรถแล้วเฮาต้องแต่งหน้าทั้งรถ
ปาด
เฮ็ดแบบไม่เขินแจ็คสันเลยไหม
เออ
เอาดิ
ซีดเอาบ่พอโล่งเย็นไว้น้ำเลย แกไม่เขินแล้วแกโล่งเย็นไว้น้ำเลย เอาอีหลี
ของเพื่อนอ่ะ
เอา
ลงรถเลย ลงรถเลย
โล่งรถกับแกโล่งลงมาเลยโล่งเย็นเลย
ลงล่างก็จ้วน
เพราะว่าผิวเราสิถือแดดบ่ได้เด้เอา
ซื้อ คันเขาสิเอามันก็ซื้อได้คือเก่าล่ะจักบาทก็ได้
แล้วเฮ็ดผิวตะกี้มันถือแดดบ่ได้เด้
ว่าแต่สิซื้อ
เออ พอได้ซื้อ
ดาวเอา ดาวก็นะ
เออเดี๋ยวเขาก็ขายคือเก่าล่ะ
แม่น
เขาหั้งอยากขายข้างดาวน่ะ
เขาสิซื้อเขาขายให้เบิด
แต่ถ้าเอาออกอยู่ในพวก อย่าเว้าอย่าเว้าอยากได้
ค่าเร่งเดี๋ยวก็ลูก
<laughs>
ค่าเร่ง
ซาเล้ง
ใช่เลยไงพอกันใช้ไก่ฮอนดีก็พอแล้ว
เอารถตู้ธรรมดาโอเคแล้ว
บายบายไปละขั้นหนึ่ง
แต่ไปเปลี่ยนเบาะเป็นแบบนี้เนาะเปลี่ยนเบาะไปทำอะไรให้มันเป็น
แม่นเป็น
รถไปละ
VIP แบบนี้ก็ได้
บ่จักอึดดอกแต่ง
มันเปิดไปได้เรื่อยๆ
มันเปิดอัน
ยัง
ทะลุไปนี่ก็ได้
ก็ขายยังน่ะ
มีสองอัน
เฮ้ย
อ๋อ มันใหญ่แฮงในรถคันนี้
เนี่ย
ก็บ่ใหญ่ดอกก็ซ้ำนี่แหล้วมันเอ้ยบ่ได้ก็ของเต็มคือเก่า
เร็วๆซุ่มผมมีเบียกเอา
<chuckles> อีหลี
คันรถหมอลำ
กินน้ำมันแล้วเนี่ย
ห้อยก็กินแล้วเนาะรถผู้ใดสิกินตำบักหุ่งเนาะฮะเว้า
ทำไมจะกลับไปเอารถกระบะเหรอ
เอาคันนี้ไปจอดไว้ที่ตนมัน เอารถกระบะมา
บางเทื่อรถมันก็บ่เหมาะกับการมาแล่นหมอลำ
เนี่ยถ้าไปกรุงเทพนะไปตามไปอยู่นะ
แม่นอยู่เห็นเป็นกรุงเทพแต่ว่าก็บ่ทำคันไปหมอลำจังได๋ก็สู้กระบะบ่ได้คือเก่า คันไปนอนหน้างานแหมคันไปนอนหน้างานแหม ไปถ่ายคลิปแหม
ครั้งแรกที่นั่งรถคันนี้
สะอ้อนรถตู้อยู่ไอ้
นั่งรถแบบนี้
มานาสะอ้อนรถ
สะออนหลายแนวเพิ่นอยากได้แหละ
ปิด ให้เบิ่งได้อายปิดให้เบิ่ง
มานาเธอต้องออกแบบเนี้ยสีดำเธอ
ปวด บ่ได้ปิดบ่ได้ พออยากได้สีขาว
สีขาวอันนี้มันยักษ์ผู้ซ่าไหมผู้ซ่าแบบโหดๆดุๆทางสีขาวกับผู้ซ่าหวานๆ
สีขาวกับสวย เธอสีขาวดิ
อ้า
ขอทางมันนะ
เข้าทาง
หัวหลอด
สวยอ่ะ
สีขาวมันนะสีขาวเลยถือเร็วมันนะ
ที่เขาเหรอ
มานาต้อง ถ้าจะออกแบบนี้คือต้องอาบพัด อาบ แต่กับรถตู้ธรรมดารถตู้นั่น
อันนั้นดิหุ้นใดมันนั่นดิ หุ้นใดก็คือกันกำลังนิยม
คือบอกคือป่าว่าสิไปออกเนาะเฮาก็ได้
เอามันก็
เออเราก็ว่ามันเป็น
ซื้อมือสองก็ได้
แม่นบ่ มือสอง
จัก
เออมือสอง้
คิดว่าโอ
จักอยากหยังตอนนี้แห้งราคาตกรถไฟฟ้ามาแห้ง
ไอ้วันดีขายต่อ
แม่นรถทุกอย่างเดี๋ยวนี้ราคาตก
รถน้ำมันพวกนี้ราคา ลงแบบถ้าแม่นผู้ใดสิได้ซื้อ
ต่อไปสิมีน้ำมันขายบ่บัดนี้
มีคือเก่าแล้วเนาะบ่มีเขาสิทอดใส่เอา
มี
ฮะ
หนาว
คนละน้ำมัน
ฮ่าฮ่าน้ำมันแพงแม่คู่เออ้
โอ
วันนี้รถเขาออกรถไฟฟ้าเบิดแล้วก็เลื่อนรถน้ำมันได้บัดนี้ไอ้ชุดน้ำมันมันมีเงินหรอที่เติมน้ำมันแล้วน้ำมันแพงขึ้นแพงขึ้นเอา
<chuckles>
คันบ่มีรถน้ำมันมันสดใส่ลงแล้วน้ำมันมันถูกลง
บ่ น้ำมัน น้ำมันสิถูกเดะพี่ว่าน้ำมันสิถูก
มันไฟฟ้ามัน คนไปใส่หลายมันแพงขึ้นเด้บัดไฟฟ้า
แม่น
เอาบ่
แม่น นั่นแหล้ว
บ่แน่บ่นอน
ไรเขาจะไปซื้อไปรถไฟฟ้าไอ้ซื้อรถน้ำมัน
มันน่าอยากนอนจังตาลอย
บ่แม่นอยากนอนคิดยากอยู่อยากได้
แน่โอ้ย
นั่นโอ๊ย
อยากได้ก็ออกตัว
บ่จบบัดนี้
มันเหมาะกับเธออยู่เดบ้าน่ะ
นั่นๆๆอันนี้ก็เออ
อยากให้น้องได้เนาะเขาอยากให้มัน
มัน
เออ
นั่ง
ล่าหยังก่อนล่าขี้
มาขี่
นะ
โอ้
เอาผ้าสีขาวเนาะเอาผ้าสีขาวเนาะ
ภาษีสไลด์นี่บ่
เขาก็สวย
ปิด
ได้อยู่ดอก
อุ้ยปิดนี่ก็ปิดวงเจอกัน
บ่พอ2 ปีดอก
ปิดวงเจอกัน
นี่มานาเธอเป็นตัวออก ให้มาหน่อยเธอได้นอนแบบสบาย
ให้หมาน้อยเธอเนาะ
โอ้ยเป็นห่วงมาหน่อย
ฉันห่วงมาหน่อย จะได้ไม่มองแล่นเล่นไหมมาน่ะฉันเห็นน้องมันอันนู้เห็นน้องมันนอนทั้งรถเนาะ
ยัง
เอาหมาบัดนี้คนกับป่วยหมากับแล่นเล่นว่าซั่น
คุณเหรอข้างหลังก็สอง ข้างหลังสุดก็สองเบาะ สามข้างหลัง
เฮาบ่ผิดได้ที่เฮาฝันสูงมันสิได้เฮ็ดเพิ่มสปีดนี้ถ้าเฮา
เออ
นี่ขึ้นอีก
แม่นตัว
เออ
ก็สิพี่ความคิดไผความคิดมันบ่คือกันเนาะ
แม่น ถ้าเฮาบ่ใฝ่สูงเฮาก็บ่ได้หยัง
นั่นแล้ว
แม่นตัว ยังแค่ไปฮอดเครื่องก็ได้หลายเติบเด้ของไฟสูง
อย่างน้อยไฟสูงก็ดีกว่าไฟต่ำอยู่ละ
แม่น
คือจังโตนี่บ่ล่ะ
<laughs>
แต่ไฟต่ำก็สิคือไอ้อยู่ละ
เปล่า
จะไปอาบน้ำแล้วนะคะ
ไป โอเคครับผม
เนี่ยจะส่งแค่นี้นะเพราะว่า
ไปส่งแม่อ๋อ
ไปสาไปส่งฮอดหม้องอาบน้ำ
บ่ดอกรถบ้านบ่มัก
เออ
บ่มักรถจริงๆ
น้องมานะ
สวัสดีครับพี่เห็นไหมเอามาแล้ว เ
เดินทางปลอดภัยนะโอ้ยมีกล้องด้วยกูกล้อง
ขิ น นี่จะบนตรงนี้
เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นค่ะ
ครับ
โอ๊ยอิหยังนี่ เพิ่นมาขายอิหยัง ไก่ทอดบ่
ถ้าไปอาบน้ำจะส่งที่นี้ก็ได้นะ
เออๆๆๆบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อไปแล้วบ๊ายบาย